เชิญเที่ยวงานเทศกาลไหมนานาชาติจังหวัดขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ขอนแก่นนะครับได้ชื่อว่าเป็นเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่และแคนแก่นคูนครับคือลายผ้าไหมประจำจังหวัดที่แสดงอัตลักษณ์เมืองขอนแก่น ผ้าไหมและก็ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมมัดหมี่ของจังหวัดขอนแก่นนั้นได้รับการขึ้นทะเบียนสินค้านะครับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับจากกรมทรัพยา ทรัพย์สินทางปัญญาครับโดยเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับจังหวัดขอนแก่นเนี่ยได้รับ ได้ได้รับการรับรองนะครับจากสภาหัตถกรรมโลกนะครับ World Craft Council ยูเนสโก นะครับให้เป็นเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่ครับอีกหนึ่งประเพณีเก่าแก่นะครับคือประเพณีผูกเสี่ยวครับเป็นประเพณีดั้งเดิมของกลุ่มวัฒนธรรมไทยลาวโดยคำว่าเสี่ยวนั้นในภาษาอีสานมีความหมายว่าเพื่อนรักหรือว่าเพื่อนตายครับซึ่งการผูกเสี่ยวคือการสัญญาที่จะเป็นเพื่อนรักร่วมเป็นร่วมตายกันโดยใช้ผ้ามงคลนะครับผูกข้อมือของแต่ละคนเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ทั้งคู่ครับเพื่อสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามนะครับของจังหวัดขอนแก่นนะครับและก็ภาคอีสานครับจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับหน่วยงานทางภาครัฐและก็เอกชนนะครับนำเอาพิธีผูกเสี่ยวแล้วก็งานไหมมารวมจัดนะครับ จนเป็นงานนะครับงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นประจำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับซึ่งงานนี้นะครับได้จัดมาเป็นเวลายาวนานถึง สี่สิบสอง ปีแล้วนะครับซึ่งกำหนดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึง สิบ ธันวาคมของทุกปี
อ่านะคะต้องบอกว่ากิจกรรมการออกร้านหารายได้ของเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นหรือว่าร้านธารากาชาดในปีนี้ไม่มีนะคะแต่ว่ายังคงมีการจำหน่ายสลากกาชาดสมนาคุณจำหน่ายในราคาฉบับละหนึ่งร้อยบาทลุ้นโชครับรางวัลใหญ่บ้านพร้อมที่ดินมูลค่ากว่าสองล้านบาทและยังมีรางวัลอื่นๆอีกกว่าสี่ร้อยรางวัลค่ะซึ่งจะออกรางวัลกันในวันที่สิบธันวาคมนะคะซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของการจัดงานเทศกาลไหมด้วยแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่สำคัญนะคะประกอบด้วยการแสดงและจำหน่ายผ้าไหมสินค้าโอท็อปการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนิทรรศการหม่อนไหมมีลานชอบชิมชาขอนแก่นการจัดแสดงหุ่นฟางไดโนเสาร์โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเพื่อเตรียมเฉลิมฉลองในโอกาสที่ได้รับการรับรองให้เป็นอุทยานธรณีโลกระดับประเทศการเดินแฟชั่นโชว์ครอบครัวไหม
อืม
การแสดงแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรม การจัดแสดงนะคะรวมถึงการจำหน่ายอาหารนานาชาติ การแสดงของขบวนแห่ในงานเทศกาลไหมนานาชาติจำนวน หก ขบวนอีกด้วยค่ะ
ครับ
โดยจะมีพิธีเปิดงานในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ที่บริเวณเวทีกลาง จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวขอนแก่น แล้วก็นักท่องเที่ยวที่สนใจมาเที่ยวชมงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว และงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบฟรีนะคะ ไม่เสียบัตร ไม่เสียค่าบัตรผ่านประตู
ครับผม
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคม ภายใต้วิถีใหม่ห่างไกลโควิด สิบเก้า โดยทั่วกัน
อืม
ไปเที่ยวกันได้นะคะ ซึ่งนี่ก็คือข่าวไทยๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ